ฮัลโหลสวัสดีค่ะณตอนนี้กี่โมง 5 โมงเย็นค่ะ อยู่ที่ สิงห์ปาร์คเชียงรายค่ะ ดูเรามาดูกัน ค่ะ ที่จอดรถ ตอนนี้เราอยู่ไร่ชา สิงห์รูปสิงห์อยู่ด้านหน้าเรายังไม่ได้ออกไปถ่ายไม่ได้จอดถ่ายก่อน เรามาชมไร่ชาก่อน กว้างมาก ขับเข้ามานี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นไร่ ดู อันนั้นดอกอะไรคะ ที่เราผ่านมานั่น วันนี้มาแบบสปอร์ตสปอร์ต <laughs> แบบไม่ได้ ตั้งใจว่าจะ ใส่ชุดมาเดิน นุ่น อากาศดีมาก คือแบบ อากาศดีมากคือแบบ อย่างที่เห็น สวยคนไม่เยอะด้วยนะคะ หรือมันยังเป็นวันธรรมดาอยู่ เนี่ย สวยมากเลยอู้นุ่น อันนั้นของจริงไหมพี่ไอ้นกน่ะ นกนะคะอยู่ในหนองน้ำ ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวรีวิวต่อเดี๋ยวไปตรงที่มันเป็น ไร่ ลงไปเดินข้างล่างกัน บาย